บรรยากาศหลังจากเข้าดาวแล้วพี่น้องจูผู้ไฟดอกแล้วเนาะ ได้ยินข่าวก็จะว่าได้ไหมอันนี้ดอกจำปาได้นะ
จ้า
เป็น
ลูกสร้างลูกมาก
อันนี้อันนี้หกสร้างนี่นี่
ทุกคน
ผูกแคน โอ้
หนึ่งสอง
นี่ อันนี้แม่ก็จะจูคุณพูดนะ สบายดีปีใหม่ แฮปปี้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีนะคะสวัสดีจ้า เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อฟังลาวฟังไทยเนาะแล้วกะอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบน้องน้ำสาวลาวคนที่สอง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงานเขาดาวอยู่ที่ประเทศลาวเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์มาถามว่าสนามอยู่ประเทศลาวเขาดาวได้ข่าวว่าอยู่เวียงจันทน์เขาเจ้าจัดยิ่งใหญ่อลังการว่าซั่นสนามก็บ่ฮู้หรอกพี่น้องเอ้ยนี่แหละสนามก็ ก็เลยแบบว่าเปิด YouTube เนาะจ้ะ เบิ่งทุกคน นี่แหละเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะจ้ะว่าสิยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดเนาะ ประเทศลาวเนี่ยเพิ่นก็จัดน่าสิยิ่งใหญ่ที่สุดอะอยู่เวียงจันทน์นี่ทุกคนแล้วก็จัด อยู่จังหวัดเดียวเนาะพี่น้องเนาะสวรรค์หรือว่าอยู่จังหวัดอื่นก็บ่มีนะนอกจากนี่แหละประตูชัยอยู่เวียงจันทน์เนาะพี่น้อง บรรยากาศสิเป็นจังไดเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมาชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อจ้านำอ่านำคลิปจากช่อง YouTube เขียวยังอะ
บอ
เขียวบ่เวลาว
เวลา
ยังนี่แหละเนาะนี่ช่องนี้เนาะพี่น้อง
เขียววาวลาวเว้ย
โอ้ยอ่านบ่ออก <laughs> อันนี้เป็นงานเข้าดาวอยู่ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อคนไทยเพิ่นบ่เคยเห็นหั้นนะ ได้ข่าวว่าคือว่าได้ข่าวว่า ที่มาบินโดรนแบบนี้เป็นอัน โดรนที่มาจากประเทศไทยได้โยดคือบ่
ไม่รู้สิฉันไม่รู้
ได้ยินข่าวก็จะว่าได้ไหมอันนี้ดอกจำปาได้นะ
จ้า
เป็นโดมดอกจำปา
เนี่ยเขาว่าแล้วว่าเขาจูเงินเขาว่าเป็นคือหูสร้างหูหมามันเป็นคือสูงกับนี่แล้ว
อืม
อันนี้แหละ
มีแล้วอันนี้บินโดม
ไฟดอกเขาเห็นแต่แล้ว
ไงก็จะเอิ้นบินโดมมันเนี่ยมันเป็นจุดบังไฟ ดอก งามแห้งเนาะ ประตูชัยได้ไหมอะ เคยไปอยู่ ประตูชัยอยู่เวียงจันทน์
นี่นี่นี่ถ้าเบิ่งเขาเขียน
เน่หุบสร้างมาจ้าเน่อันนี้บ่แม่
เป็นหูสร้างหูหมา แล้วเบิ่ง
เน่อันนี้หุบสร้างนี่นี่
สร้าง นี่แหละ
<laughs> ก็จะเอิ้นบินโดม
เขาจูเขาจูไปเป็นหูสร้างหูหมากับนี่แล้วว่าแม่
แล้วเบิ่งให้ใช่ไหม
เนี่ยเขาก็บอกเขาเจอแล้วแม่ไปเขาจูในบ้านเฮาหรือว่ามือเนี่ยเขาเขาดาวแล้วแบบ
โอ้
จูไปมันแตกไป เป็นหูสร้างหูมาก็มีแล้วบ่เออ
เออมีสมอแบบนั้นน้องไผดอกหูหูสร้างแล้วเมื่อกี้นี้เนาะหูยังเนาะบัดนี้
แล้วแต่มันสิแตกเนาะ
หูยังโยด
จักฉันไม่รู้
ลองเดาเบิ่งดูหูยัง รูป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 อะไรอะทุกคนรูปอะไรฮะ
ผู้คน
หูแคน
แค่นั้น
อ๋อ
แคนลาว
แคนลาว
แคนพระแฝด
แคนคู คนก็หลายอยู่นี่แหละ แต่ก็เจ้าทายบ่เห็นคนหลายไปเลยเนาะ
พระธาตุไปแล้วเหมือนพระธาตุหลวงมานี่
เออพระธาตุหลวงพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ
เออ
หึยังไงเนี่ย รูปยังเนาะบัดนี้ หึ
คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนแปลว่าอะไร ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ หึ รูปยังนะมัน สองพันบ่ปีพศบ่ อ่านบ่ออกซ้ำพี่น้อง <laughs> ถ้าถามบ่เก่งภาษาอังกฤษ พี่น้องอย่าพาเบื่อสนามเด้อ ช่วงนี้ก็สิพานั่งเฝ้าแต่หน้าจอ ที วี เนาะจ้า ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่ติดตาม
หนึ่งสองปัจจา
นี่ ได้ไหมอาจารย์จูคุณพูดนะ
เอ
สบายดีปีใหม่ Happy New Year มีความสุขหลายๆเด้อผู้ใดที่เขารับชมคลิปสองสนามนะจ๊ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
โชคดีปีใหม่
โชคดีปีใหม่
เป็นภาษาลาว
ปีใหม่ มาหัวใจให้จงสง่ามาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาสร้างแดนนี้ให้เป็นแดนสวรรค์ มาพรนำกันฉลองวันปีใหม่ โอ้งามแฮง เออ ไฟดอกก็งามอยู่เลยเนาะใหญ่ส่ำนี้เด้เนาะ
เอออืมปลูกไว้แล้ว
เออใหญ่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว
อันนี้จำบ้านเฮาจำเมืองเฮา
เออ ส่ำบ้านส่ำเมืองเรานี่แหละเนาะจ้า สิให้ไปสู้ไทยก็สู้บ่ได้ดอกค่ะ
อู้ผู้ใหญ่ชุดชุง จ้า
บ้านทางนี้นะมีเนาะบ้านก็บ้านก็หัวสิงหัวเสือนี่
นี่แม่ บินโดรนพร้อมแล้วก็จุดไฟดอกพร้อม โชคดีปีใหม่ค่ะ ว้างามแฮงนี้ดุงเลยนะ
ว้า
ป๋า
ว แตกอะไร
โดย
ดอกดินแดง
สวรรค์มาพรนำกันฉลองวันปีใหม่ อืม โอ้ยอลังการขนาดอยู่ได้นี่นะ ใหญ่เติบได้นี่พี่น้องเอ้ย เจ้าจัดใหญ่อยู่ แต่ว่าสู้ไทยบ่ได้ดอกค่ะใหญ่ก็ได้เนาะ ด้วยคนยังแบบอลังการกว่านี้อยู่พี่น้องแต่ว่า สำหรับเรา แบบนี้ก็ถือว่าหรูหราหั้นนะ สุดยอดแล้วเนาะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็โอ้ ถือว่าดีหลายเติบนะพี่น้อง
ขออวยพรให้กับบันดาท่านชาวค้าขายนักธุรกิจ ขอให้ปฏิบัติเวียกงานอย่างมีผลสำเร็จโชคลาภไหลเข้ามาร่ำรวยเงินคำสมบูรณ์
ผู้ใดก็จะผู้ใดฟังก็จะเว้าภาษาลาวออกอยู่บ่ ก็จะให้พรเนาะปีใหม่
ที่แข็งแรง
สุขภาพที่แข็งแข็งแฮงแฮง ว้า ฟ้างามอะไรนี่แม่ งามเติบเลยนะเนาะ
เออ
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการเติบเลย
อืมใหญ่เติบเลย
บ่ได้ดอกเลย
เรียกว่ายัง
เอออยู่เวียงจันทน์ได้แม่
แม่นแหละ ประตูชัย
เมืองหลวงของลาวเนาะใหญ่ส่ำนี้เลยพี่น้อง ถือว่าหรูหราอยู่เนาะจ้ะ
ประตูชัยแม่
เขาผ่อนบ่ได้ได้เพลงนะผ่อนลำวงเลยพี่น้อง
เอาเพลงแรกเขาเขาเจ้า มีผลลำโพงเป็น
ได้ได้อยู่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซาเดียวว่า
ร้านผมเมื่อแหละพี่น้องพอมาเมื่อกี้นี้เนาะเพิ่นป่วนเด้ร้านสองคนน่ะ ตัวป่วนมากเลยนะคะพี่น้อง คันว่าเพลงลาวนี่ต้องฟ้อนรำวงเนาะพี่น้องแบบนี้เนาะค่ะ คนก็บ่หลายเลยนะ
เออออกมาบน
อืม
ในโอกาสปีใหม่
เวียงจันทน์
ก็แม่นเลย
ปีสองพัน
เวียงจันทน์ก็บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องใหญ่เด้
จะเป็นปีแห่งโอกาสใหม่ๆ ที่เราจะได้ร่วมกันสร้างสาพัฒนาประเทศของพวกเราให้รุ่งเรืองขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสุข
ใหญ่เติบนะส่ำจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเนาะค่ะ ถ้าสิเปรียบเทียบก็น่าสิส่ำเมือง
และขอก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆ
โคราชหรือบ่แม่น
โอ้ยฉันไม่รู้ฉันไม่เคย
กัน
ไม่แน่ใจเนาะ
ข้อยบ่เคยไปรอเวียงจันทน์ของบ่ฮู้
ตามที่เราเคยไปทำบัตรเนาะพี่น้องไปร้านโตเกียว
ตั้งแต่เกิดมาอายุสามสิบไปครั้งเดียว ไปเครื่องมือกลับมาก็บ่เห็นหยัง
อืมอยู่ในงาม อ้าวจะมางามแท้ อืม หลายดอกเติมมาอยู่เนาะก็จะจูดเนาะ
อืม
อย่าควันจนควันกลุ่มกลุ่ม
เป็นร้อยสองร้อยเลยบ่เนี่ย
อืม อืม
ว้าว
งามแฮง
เบิดแล้วยังอีก
สวยมากเลิศค่ะเลิศค่ะ
มา
ยังแม่ยังไงหรอเนี่ย
หัวเป็นขาไก่
<laughs>
แขกมา
ตาเถาเลย
เอาหนังเนี่ยก็ให้เบิ่งเอาหนังเนี่ยสั่งมา
ในโอกาสปีใหม่นี้ขออวยพรให้กับบรรดาท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีปีใหม่ปี
ขาไก่นะ
ปีสองพันเศร้าห้า
ว้าวยังอีกยัง
โอ้เนี่ยงามอยู่เนาะ มีมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคลิปสนามมันยาวแล้วเนาะค่ะ คลิปนี้สนามกสิลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิป พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีปีใหม่ มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้าสบายดีขอบคุณนะคะ สบายดีบ๊ายบาย
ความที่น่าประทับใจในปีนี้เนาะถือว่าเพิ่นจัดอย่างยิ่งใหญ่เนาะโดยเฉพาะแล้วของการโซ
บรรยากาศหลังจากเข้าดาวแล้วพี่น้องจูผู้ไว้ดอกแล้วเนาะ คนก็ถือว่าหนาแน่นเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องหลายเติบพอสมควรนะ
โดรนเนาะ อ่าที่สวยงามแล้วก็เป็น
นี่
อันนี้ของดีแบบนี้มันถ่าได้หลายเข้ามาสิเซดีฮะ
ภาพที่หาชมได้ยากเนาะปีนี้เป็นปีทิศของบ้านเราที่จัดขึ้นเนาะโดรนเพิ่นก็มาจากทางสมาคมการบินทางอากาศเนาะ
เอาเซดีสี่ห้าเมื่อก่อนห้ากับไปสี่เลย
และอ่าโดรนทาง
นี่ คนก็ถือว่าหลายพี่น้องเอ้ย
ประเทศไทยเนาะที่เพิ่นเข้ามาสร้างสีสันแล้วก็ความสวยงามในครั้ง้นี้
โอ
และนี่ก็คือสีสันในครั้งนี้นะทุกท่านก็คือจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วในณเวลานี้
เอาน้องคนมาเป็นครูเป็นครูน้องดีกว่า
เอา
อ๋อ
กู
นี่ คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะพี่น้อง ประตูชัย นี่แหละภาพบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลเด้อพี่น้องเออสิประมาณนี้นะจ๊ะ
ใช่
ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องทุกกำลังใจนะคะสวัสดีปีใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ
ไปเรื่องแม่
แม่พระอันนั้นน้ำพุน้ำพุห้องกินนี่นะ น้ำพุอยู่นะ
เออปูเลิกระบำงามๆเลย
งาม คุณปีซิเมื่อแล้วมะ
จ้า
จ้าบ๊ายบายจ้า
ปูเลิกระบำเหรองาม ยามกลางเว้นใส่
ตอนนี้ก็เป็นประตูชัยเนาะค่ะ